วันนี้มานอนรีสอร์ทริมแม่น้ำท่าจีน ว้า
เท่าไหร่
อ๋อ อันนี้คือรอออเดอร์ที่ว่าจะสั่งกับแกล้มด้วยครับ
ฮะ
สั่งกับแกล้ม
สั่งแก้มอ๋อสั่งแก้มด้วยต้องสั่ง
ไม่เป็นเป็นพวกลาบน้ำตกพวกหางหมูพวกอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะกินอะไรครับ
มีอะไรบ้าง
เขียนมาได้เลยผมหาไปให้หมด แป๊บนึง
นี่
เดี๋ยวเดินแป๊บนึงแป๊บนึงก่อน
ริมแม่น้ำท่าจีน
ล็อก
บรรยากาศดีครับ แดดร่มลมตก อืม ว้า มีเปลนอนด้วย อยู่ริมแม่น้ำท่าจีน อากาศดีครับวันนี้ น่าจะประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศา โอเค สุดยอดเลยเนี่ย